ทลิทโทฤกษ์เป็นลักษณะงานให้เกิดความเมตตาสงสาร ยินยอมโดยง่าย ได้ลาภจากการขอต่างๆ เป็นฤกษ์ของผู้ชอบขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เช่นการสู่ขอ การขอร้อง การของาน การขอเงิน การขอคืนดี การขอผัดผ่อน การขอส่วนแบ่ง การรับปันผล การขอเรี่ยไรเพื่อการกุศล การกู้ยืมเงิน การหาผู้อุปการะ ผู้ค้ำประกัน การสมัครงาน เปิดร้านชำ ร้านค้าเล็กๆ กิจการรับซ่อมของชำรุด รับซื้อวัสดุโบราณ การโอนกิจการ หรือการยื่นเรื่องราวร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม เหล่านี้ล้วนสังเคราะห์เข้าในทลิทโทฤกษ์ ส่วนการเปิดร้านขายของเล็กๆน้อยๆโดยใช้ฤกษ์นี้ ไม่ควรมีพิธีเปิดใดๆทั้งสิ้น มหัทธโนฤกษ์ มุ่งถึงความมั่นคงถาวร มีโอกาสเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น สำหรับการทำงานเพื่อหาลาภผล ฤกษ์นี้เจริญทางทรัพย์สิน หลักทรัพย์มั่นคง เหมาะแก่กิจการเกี่ยวกับสถาบันการเงิน การค้า การลงทุน การเก็บเงินลูกค้า เปิดบริษัท ห้างร้านใหญ่ ร้านขายเพชร ขายทอง ห้างสรรพสินค้า พลาซ่า เปิดธนาคาร เปิดโรงงานอุตสาหกรรม เปิดสำนักงานธุรกิจต่างๆ บุคคลที่ใช้ฤกษ์นี้โดยตรง คือชนชั้นผู้มีอันจะกิน เศรษฐี ผู้มั่งมี ผู้ที่มีดาวอาทิตย์เด่น อยู่ในโยคเกณฑ์ที่ดี ใช้ฤกษ์นี้จะส่งเสริมดวงชะตาร่ำรวยยิ่งขึ้น ผู้มีฐานะจัดงานแซยิด การปลูกบ้าน การสร้างอาคาร ขึ้นบ้านใหม่ การมั่น การแต่งงาน การอุปสมบท การลาสิกขา เอารถออกจากอู่ โกนจุก โกนผมไฟ การสะเดาะเคราะห์ ฤกษ์เหล่านี้ล้วนสังเคราะห์เข้าในมหัทธโนฤกษ์ได้ โจโรฤกษ์ เจตนาในทางอำนาจให้คนอื่นเกรงกลัว หรือใช้การบีบบังคับ ข่มขวัญ ลักษณะงานคือ ใช้อำนาจทางราชการ ปราบปรามทุจริตชน ทำการซึ่งหน้า การแข่งขัน การช่วงชิงอำนาจและผลประโยชน์ การแย่งชิง การฉกฉวยโอกาส การเอาเปรียบผู้อื่น สำหรับผู้ที่ชอบช่วงชิงสิทธิผู้อื่น เช่น โจร การปราบศัตรู การบุก การปล้นค่าย การจู่โจม การขับไล่ ส่งคู่ต่อสู้เข้าชิงแชมป์ ต่อสู้คดี ยึดทรัพย์ ดีในการใช้ไหวพริบและความรุนแรง ในการต่อสู้ โต้เถียง แข่งขันเพื่อเอาชนะ หลบหลีกเอาตัวรอด ผู้เผชิญโชคเดินทางไปต่างถิ่น ชอบท่องเที่ยว ผจญภัย สอบชิงทุน สำรวจตรวจค้น ดำเนินงานเสี่ยงๆระยะสั้น ส่งคนป่วยเข้ารักษา เปิดอาคาร ทหาร ตำรวจ ทำสัญญาต่างๆ เปิดสถาบันทางจิตวิจัยค้นคว้า สำนักงานนักสืบ สนามกีฬา การปรับปรุงแก้ไข ปฏิรูป การนำรถออกจากอู่ ในกิจการเหล่านี้ต้องประคองดาวอังคารให้เด่นอยู่เสมอ จึงจะเจริญก้าวหน้าดี หากจะใช้ฤกษ์นี้ทำการหนีฝ่าวงล้อม แหกค่าย หนีคุก ต้องให้ดาวอังคารอยู่ในภพที่ 6 8 และ 12 ห้ามใช้ฤกษ์นี้ในการลงทุนจะผิดหวัง เพราะได้รับการเบียดเบียนจากอันธพาล และถูกผู้มีอิทธิพลบีบบังคับ ฤกษ์เหล่านี้ล้วนสังเคราะห์เข้าในโจโรฤกษ์ได้ ภูมิปาโลฤกษ์ แปลตามศัพท์ว่า ผู้รักษาแผ่นดิน มุ่งเพื่อความก้าวหน้า มั่นคงถาวรเป็นหลักฐาน หมายถึงกิจกรรมของบุคคลผู้ที่มีอาชีพ เกี่ยวกับที่ดิน อาคาร สถานที่ เช่นเกษตรกร เจ้าของที่ดิน เจ้าของบ้านเช่า นักจัดสรรที่ดิน การเคหะ ผู้ควบคุมดูแลรักษาพัสดุ งานที่รวมกลุ่มเป็นผึกแผ่นอยู่กับที่ การไม่เคลื่อนย้าย แสดงถึงความเป็นหลักฐานมั่นคงในระยะยาวนาน รักษาความดีไว้ได้สม่ำเสมอ ไม่โลดโผน ค่อยๆเจริญขึ้นช้าๆ อย่างนิ่มนวลจนบรรลุเป้าหมาย คือความเจริญรุ่งเรือง ไม่เหมาะกับการหวังผลรวดเร็ว จึงใช้ฤกษ์นี้ในการลงเสาเข็ม ยกศาลพระภูมิ สถาปนา และก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ การปลูกบ้าน สร้างอาคาร เช่าซื้อที่ดิน อาคารสถานที่และอสังหาริมทรัพย์ทั้งปวง พัฒนาการเกษตร ขุดเจาะทรัพยากรธรณี รับเหมาก่อสร้าง ทำฮวงซุย เปิดโรงงานอุตสาหกรรม เปิดพิพิธภัณฑ์ ทางหลวงสายใหม่ สถาบันการศึกษา การวางแผน เข้ารับราชการ รับงานและตกลงธุรกิจ ทำสัญญาซื้อขายที่หวังผลอย่างยืนยาวนาน ลงเสาแบ่งเขตแดน ยึดที่ทำเล ประกอบอาชีพงานมงคลอื่นๆ ที่สังเคราะห์เข้าฤกษ์นี้ได้ คือการอุปสมบท การลาสิกขา ขึ้นบ้านใหม่ งานมั่น การแต่งงาน เจรจาทางทูต ทำการมงคลหวังผลความเจริญภายหน้า นิยมเวลาก่อนเที่ยง สำหรับท่านที่มีดาวกาลีหรือดาววินาศกุมลักษ์ ให้ปลูกสร้างบ้านอยู่ในที่ลี้ลับ หรืออยู่ในซอย หากได้ที่อยู่โดดเด่น ต้องปลูกต้นไม้เป็นแนวรอบบ้านเสียก่อน จึงจะให้คุณ ควรวางลัคนาในดวงฤกษ์ให้อยู่ราศีธาตุดิน มีดาวอาทิตย์ พฤหัสบดี และดาวที่เป็นเดชสีมูละให้เด่นไว้ พยายามวางจันทร์และศุกร์ให้สัมพันธ์ดีกับลัคนาฤกษ์ ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในภูมิปาโลฤกษ์ได้ เทสาตรีฤกษ์แปลตามศัพท์ว่าข้ามท้องถิ่น บางท่านเรียก เวสิโยฤกษ์หมายถึงฤกษ์พ่อค้า ถ้าเป็นสตรีเพศเรียกว่าเวสิยา ความหมายเดียวกันกับแพทย์สยา แปลว่า สตรีผู้ทำการค้าเหมารวมตลอดถึงสตรีที่เอาตัวเองเป็นสินค้าด้วย และมีความหมายถึงการสัญจร ได้แก่บุคคลที่มีอาชีพเร่ร่อน ไม่เป็นที่เป็นทาง ต้องย้ายที่ทางอยู่เสมอ เช่นศิลปิน นักแสดง โสเภณี พ่อค้าเล่ นักโฆษณา ลักษณะงานเหมาะแก่การค้าระหว่างถิ่น เช่น เปิดกิจการการค้าระหว่างประเทศ ประกอบกิจการงานใดๆนอกสถานที่ ไม่อยู่ประจำที่ สัญจรไปสถานที่ต่างๆจะได้ดี เปิดกิจการนำเที่ยว รับมอบงานเป็นการชั่วคราว ระยะสั้น ส่วนดีของโลกนี้คือ ความสนุกสนานรื่นเริง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สร้างความนิยม ดึงดูดคนเข้าออกผ่านมากๆ จึงเหมาะสำหรับธุรกิจบันเทิงทุกชนิด เช่นบาร์ ไนท์คลับ โรงภาพยนตร์ ซ่องโสเภณี บ่อนการพนัน อาบอบนวด สถานบริการเริงรมย์ คอฟฟี่ช็อป ภัตตาคาร โรงแรม ตลาดสด ศูนย์การค้า สำนักงานธุรกิจต่างๆ ไม่นิยมแต่งงานในฤกษ์นี้ เพราะเป็นฤกษ์อกแตก อาจเกิดการหย่าร้างกันภายหลังได้ ในระหว่างฤกษ์ ถ้าศุกร์โคจรเป็นนิจ ประ หรือกุมกับเสา ถูกเสาเล็ง ถือว่าดวงฤกษ์นั้นด้อย อย่าให้ฤกษ์จะดีกว่า ควรวางดาวจันทร์ ศุกร์ ราหูให้เด่นไว้ สิ่งที่จำเป็นต้องระมัดระวังให้มากคือ ห้ามนิมนต์พระสงฆ์มาเปิดงาน ด้วยพระสงฆ์เป็นเพศพรหมจรรย์ สละทางโลกีแล้ว ไม่ควรนำมาเกี่ยวข้องกับเรื่องทางโลกี ซึ่งขัดกับฤกษ์นี้ ทำให้กิจการนั้นๆไม่เจริญ และควรเชิญสตรีมาเปิดงาน ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในเทสาตรีฤกษ์ได้ เทวีฤกษ์แปลตามศัพท์ว่านางพญา หมายถึงพระราชินี เจ้านายฝ่ายหญิง สุภาพสตรีผู้มีฐานะและตำแหน่งสูง รวมถึงบุคคลที่มีรสนิยมสูง ในศิลปะของการดำเนินชีวิตทั่วๆไป เป็นฤกษ์แห่งพิธีการสู่ขอ การมั่น มงคลสมรส ได้คู่ครองที่ดี ได้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากสตรี กิจการที่โอ่อ่าหรูหราสง่างาม มีเกียรติมีชื่อเสียง ศิลปะออกแบบตกแต่งชั้นสูง อันวิจิตรบรรจงตะการตาตึงใจ เพิ่มความสนใจแก่ผู้เกี่ยวข้อง ความมีเสน่ห์ในกายตน ความนิ่มนวล สงบเรียบร้อย ช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การเสี่ยงโชค เพื่อสมความปรารถนาในโภคสมบัติ โชคลาภ ความสุข ไมตรี มิตรภาพ ความรัก การกระชับเกลียวสัมพันธ์ การสังคม การประชาสัมพันธ์ วรรณกรรมนาฏศิลป์ ดุริยศิลป์ วัฒนธรรม ศิลปาชีพพิเศษ นิทรรศการ มหกรรม ดนตรี พิธีทางเครื่องต้น แฟชั่นโชว์ ประกวดความงาม สถานเสริมสร้างบุคลิกและความงาม ร้านตัดเย็บเสื้อผ้า จำหน่ายเครื่องสำอาง อัญมณี เครื่องประดับต่างๆ เสื้อผ้าสำเร็จรูป อุปกรณ์เครื่องเรือนและการฝีมือทุกชนิด เฟอร์นิเจอร์ เครื่องแก้วเจียระไน ศูนย์บุปผาชาติ ออกวารสารเกี่ยวกับสตรีและเด็ก เปิดหอพักสตรี โรงเรียนสตรี สมาคมสตรี โรงเรียนอนุบาล ศัลยกรรมตกแต่งเสริมสวย กิจกรรมเด็กเล็ก เช่นเอาทารกขึ้นอู่ลงเป โกนจุก โกนผมไฟ จำหน่ายเครื่องเล่นและของใช้สำหรับเด็ก สารพัดงานมงคลอื่นๆ ได้แก่ ขึ้นบ้านใหม่ เดินทาง ติดต่อธุรกิจ รับมอบงาน เข้าหาเจ้านายฝ่ายหญิง ลาสิกขา แจกวุฒิบัตร ได้ฤกษ์นี้ตรงกับวันจันทร์ วันศุกร์ นับว่าดีมาก ในดวงฤกษ์ต้องประคองดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ให้เด่น อย่าให้กุมหรือเล็งกับดาวบาปเคราะห์ ไม่ควรให้ฤกษ์ในขณะที่ดวงชะตาของผู้มาขอฤกษ์ถูกโยกเกณฑ์ของดาวบาปเคราะห์ เช่น อังคาร เสาร์ ราหู มากุมหรือเล็งลัก พยายามวางดาวสุภเคราะห์เป็น 1 4 7 10 แก่ลัคนา ให้เชิญสตรีผู้มีฐานะและสูงศักดิ์มาเปิดงาน ไม่นิยมนิมนต์พระสงฆ์ซึ่งไม่ต้องโฉลกกับงานของสตรีมาเปิดงาน ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในเทวีฤกษ์ได้ เพชฌฆาตฤกษ์คือผู้ฆ่า หมายถึงบุคคลผู้มีอาชีพในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช่นแม่ทัพ จอมเผด็จการ ผู้ใช้อำนาจเป็นธรรม เพชฌฆาต นายพราน ชาวประมง คนฆ่าสัตว์ ตำรวจฝ่ายปราบปราม ทหารออกศึกสงคราม ผู้ใช้เวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ รวมหมายถึงผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ กล้าตัดสินใจ กล้าได้กล้าเสีย มีความเฉียบขาด เช่นศัลยแพทย์ ผู้พิพากษา นักสะกดจิต เป็นฤกษ์แห่งการฝ่าฟันอันตรายและอุปสรรค การต่อสู้ดิ้นรนเหน็ดเหนื่อย ลักษณะงานที่ใช้ความเด็ดขาดให้เกิดความเกรงกลัว จึงเหมาะแก่การญาตราทัพในการรบทัพจับศึก ประกาศสงคราม ต่อสู้ปรปักษ์ ปราบอันธพาล การเสี่ยงภัยต่างๆ เอาเรือลงคานออกจับปลา ล่าสัตว์ เจิมอาวุธยุทธภัณฑ์ ตัดสินคดีความ เปิดอาคารทหารตำรวจ ตั้งด่านชายแดน เปิดโรงงานฆ่าสัตว์ ทัณฑสถาน ตึกศัลยกรรม โรงพยาบาล คลินิก ทันตกรรม ร้านค้าอาวุธยุทธสัมภาระ และยาอันตรายต่างๆ รักษาโรคเรื้อรังที่หายาก ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ทำพิธีทางไสยศาสตร์ต่างๆ เพื่อการกุศลสงเคราะห์ สร้างสิ่งสาธารณะ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ศาลาการเปรียญ ข้อสำคัญการวางดวงฤกษ์ให้ประคองดาวอังคารให้เด่นอยู่เสมอ อย่าวางดาวอังคารเป็นแปดแก่ลัคนา และอย่าวางลัคนาในดวงฤกษ์ไปอยู่ราศีเดียวกับดาวมรณะของเจ้าการเป็นอันขาด ระวังดาวบาปเคราะห์โคจรเป็น 3 5 9 ครบทุกมุม หรือเป็น 1 4 7 10 อย่างใดอย่างหนึ่ง ยิ่งเป็นดาวอริมรณะวินาศไปอยู่ในภพที่ 10 เป็นจุดเบียดเบียนร้ายแรงมาก จะทำให้ฤกษ์ไร้ผลและอาจเกิดอันตรายแก่ผู้นำฤกษ์ไปใช้ โดยเฉพาะงานต้องต่อสู้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ต้องพิถีพิถันดูดวงชะตากันให้ละเอียด ฤกษ์เหล่านี้ล้วนสังเคราะห์เข้าในเพชฌฆาตฤกษ์ได้ ราชาฤกษ์เป็นฤกษ์เฉพาะกิจเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี อธิบดี ผู้อำนวยการ ประธานกรรมการ ผู้จัดการ ผู้นำกิจการทุกสายงาน แสดงถึงความยิ่งใหญ่ สามารถชักจูงให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม เป็นฤกษ์ของบุคคลชั้นสูงดังกล่าว จัดงานใหญ่โตหรูหรา เต็มไปด้วยเกียรติยศชื่อเสียง เป็นงานระดับชาติและแสดงฝีมือ มุ่งให้ท่านผู้ใหญ่เมตตา ได้รับความช่วยเหลือในธุรกิจ ควบคุมกิจการ วางแผนงาน การปกครอง ได้คู่ครองที่ดีเหมาะกับงานของชาติ ของมหาชน ราชพิธี ฝังเสาหลักเมือง สร้างพระราชวัง สร้างเมือง สร้างคฤหาสน์ใหญ่ ตั้งคณะรัฐบาล เปิดรัฐสภา กระทรวงทบวงกรม ศาลสถิตยุติธรรม ธนาคาร อาคารของรัฐ พระราชทานปริญญาบัตร รายงานตัวรับตำแหน่งใหม่ เข้าหาผู้ใหญ่ เปิดการประชุมใหญ่ แสดงสุนทรพจน์ ออกตรวจงาน การหมั้น งานมงคลสมรส ขึ้นบ้านใหม่ ลาสิกขา สามัญชนหาฤกษ์อื่นได้ควรเว้น เพราะตัวฤกษ์สูงตามความหมายของฤกษ์คือ ราชกิจของพระมหากษัตริย์ ดวงฤกษ์ในดวงนี้ต้องวางดาวอาทิตย์ พุธ พฤหัสบดี กับดาวเด่นให้เด่นไว้ ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรเป็นลาภะแก่อาทิตย์ หรือดาวอาทิตย์กับจันทร์ โคจรเป็นมุมตรีโกณแก่กัน กำหนดให้ดาวอุดเกษตร ราชาโชค เป็น 1 4 7 10 แก่ลัคนาดวงฤกษ์ ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในราชาฤกษ์ได้ สมโณฤกษ์เป็นฤกษ์ของผู้สงบ คือสมณะ พระสงฆ์ ชีพราหมณ์ นักสอนศาสนา ครูบาอาจารย์ นักโหราศาสตร์ ผู้ถือสันโดษ ผู้ใฝ่สันติธรรม ทำการใดๆด้วยความสงบและสุจริต ไม่มีการแข่งขัน จะอำนวยผลดีค่อยเป็นค่อยไป ห้ามทำการใดๆที่หวังผลรวดเร็ว โดยมีการแข่งขันช่วงชิงจะผิดหวัง เหมาะกับพิธีมงคลทางศาสนา งานพุทธาภิเษก หล่อพระ วางศิลาฤกษ์โบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน กุฏิสงฆ์ สถูปเจดีย์ ฝังลูกนิมิต ปลุกเสกสร้างวัตถุมงคลทางเมตตามหานิยม การอุปสมบท บวชชี ฝึกจิตเป็นสมาธิ ปฏิบัติธรรม เรียนธรรม เรียนโหราศาสตร์ เข้ารับการศึกษา การไหว้ครู นำพระพุทธรูปเข้าบ้าน เปิดอาคารทางศาสนา เปิดสถาบันการศึกษา สำนักวิปัสสนา สำนักงานโหร ร้านสังฆภัณฑ์ ขายอุปกรณ์การศึกษา เปิดห้องสมุด นิคมคนชรา ก่อตั้งองค์กรการกุศล มูลนิธิ เผยแพร่ศาสนา เริ่มงานการกุศล เปิดสถานสาธารณะ โรงพยาบาล สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การสันถวไมตรี การเจรจา การประนีประนอมไกล่เกลี่ย ตรวจสอบเอกสาร วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ ทำบุญอายุ ขึ้นบ้านใหม่ ในการนี้ดาวพฤหัสบดีเข้มแข็ง ไม่เป็น 6 8 12 แก่ลัคน์ในดวงฤกษ์ วางดาวพุธให้เด่นไว้ ฤกษ์เหล่านี้สังเคราะห์เข้าในสมโณฤกษ์ได้